เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย STALLION CENTAUR สองร้อยห้าสิบ MAX นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้จัดทรงมาสวยๆเลยนะครับผม เครื่องมาเป็นเครื่องเดิมนะครับ จากโรงงานขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม เครื่องไม่ดังแน่นอน ท่อได้มาเป็นท่อคู่นะครับ คันนี้สวยมาก ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลย ยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับ อ่า มีกันล้มมาให้แล้วฮะ แล้วก็มีสปอตไลท์คู่หนึ่งมาให้ด้วยนะครับผม ไฟหน้าก็เปลี่ยนนะครับ แฮนด์กระจกเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ คันนี้จัดทรงมาสวยๆเฟี้ยวๆเลย อ่า เครื่องด้านนี้สะอาดกริบเลยนะฮะ แล้วคันนี้อาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับผม ระบบไฟติดปกตินะครับ อ่า ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะ คันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย อ่า ทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะท่อ โอ้ เสียงท่อเล้าๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ STALLION CENTAUR สองร้อยห้าสิบ MAX ปี สองพันสิบเจ็ด เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย